มินตันจะหัดขี่ balance cycle นะคะ มาทางไหนก็ได้แล้ว หัดไว้ลูก จะได้ปั่นจักรยานเป็น เออดิ ห่างหายจากการ balance นาน แล้วก็ลืมไปแล้ว เป็นปีอะ อื้อหือ เก่งจังเลย ไป go go อ่ะ
ไปเลย
หมาลูก หมาตัวน้อย ไปหัดไป หมาสองตัวนู่น จอดดูหมาเสร็จแล้ว ไปต่อ โอ้โห จะขึ้นลำนั้นเลยเหรอ ทางดีๆมีก็ไม่ไป
นั่นแหละลูกแบบนั้นแหละ
ไป ไป ทำแบบเร็วๆเหมือนบินบินเธอน่ะ มาทางยากเนาะ ถนนดีๆมีไม่ไป sorry <laughs> มา ไป เดินไป โอ้ย ต้องขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ยกด้วย เออ อื้อหือ ยก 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 เออ ไปทางธรรมดาน่ะ โอเคไหมเนี่ย โอ้ อื้อหือ เก่งๆ แล้ว ตุกติก ไป ไปเลย เอาไปเก็บแล้วก็ออกมา ไป ได้ ได้
จ้า
ใช่ เราจะไปทางนู้นกันนู้น มา มา รอพ่อเหรอ จะจอดเหรอ เข้าบ้านทำไมอ่ะ พ่อออกมาแล้วนะ อ๋อ จะจอด
จ้า ป๊าบอกให้ได้อีกนิดนึง
เขาจะจอด ป๊าบอกขึ้น
ครับ มิตา
เขาจะจอดก่อน โชว์ ไปกินน้ำเหรอ อ๋อ กูว่าไปเอาบินบินมันแน่ โอ้โห มาเอาบินบินจริงด้วย อันนี้เหรอ <laughs> อันนี้ง่ายกว่า อันนี้ง่ายกว่า อ๋อ ว่าแล้วลูกฉันมันขี้เกียจ มันขี้ <laughs> มันบอกขี่อันนี้ง่ายกว่า สูงไหมเปล่า อันนี้มันง่ายกว่าเหรอ ชอบมากอันเนี้ย มอไซค์เขาน่ะ เขาเรียกว่า <laughs> มินตาชอบเรียกว่าบินบิน โอ้ ชาร์จแบตมาแล้วอ่ะ สุดยอด มา ไม่ไปนู่น เดี๋ยวมานี่ แฮ เฮโด ทางนี้ คอม เท่แท้วะ ขี่มอเตอร์ไซค์ เท่เกิน ไป ไหลไหลไหลลง ไปดิ เหยียบไปสิ เหยียบ ไป ไป Let's go.
Go. ไป ไป ไป
โอ้ย ดูดอกอันนี้สวยจังเลย จะได้กินผลไม้ละ ตอนเก็บเย็น โอ้ย สวยมาก ไปเลย ชอบอย่างนี้ก้อนหิน ไม่เอามา โน อ๋อ ไม่ขวางทางหนู เดี๋ยวคนเหยียบใช่ไหมลูก เก่งจังเลยอะ ไปไหน นู่น Vända tillbaka till pappa นู่น เร็ว จะไปไหน ไปหากาก้าเหรอ บอกป๊าป๊านู่น ไปหาป๊าป๊าก่อน ไปหาป๊าป๊า ถ้าจะไปดูกาก้าน่ะ เอาไปหาพ่อก่อนสิ บายบาย เฮโด บาย หมามาไปแล้ว ไปบอกพ่อก่อนสิ มาบอกดินพ่อก่อนเนาะ ระวังนะ ระวังนะ โอ้ เป็นเนินนะ มันจะมาแล้ว
มาลองเนี่ย
ไปลอง balance อีก อันนี้เก็บก่อน เปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาขี่ balance ชิเกนแล้ว ใช่ไหม แล้วก็ปรับเบาะขึ้นแล้ว ให้ขามันถึง ให้ขามัน <laughs> มันไม่ต่ำเกิน ใช่ไหมจ๊ะ ไป กินน้ำก่อน ลูกหิว
เติมพลัง
โอ้ย เธอจะเก่งไปแล้ว เธอจะมือเดียวได้ยังไง แบนตาก่อน กินให้มันเสร็จก่อน แล้วค่อยจับสองมือ เนี่ย
ไม่กินไม่กินไม่กิน อยากกิน
มีในตู้เย็นเยอะแยะไม่กิน ไม่แย่งลูกฉันกิน กำลังหิวนะ คนกำลังหิว กินหมดแล้วก็ว่า <laughs> เอ้ย เธอขี้งกเหรอ
มาป้าถือให้
มา มา มาถือให้มา มันไม่ไว้ใจมึงหรอก
มา
คอม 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 ไป
Hey, hey, hey,
อื้อหือสุดยอด โอ้ย ไป ไปเร็วไปหาวายไหมเนี่ย เร็วไปเล่นหลังบ้านวายน่ะไป มีให้เล่นดี
ไป
ไปหาวาย
ไป ไป
คอม หมดแรงเหรอ
ไป
ไปหายาย จะเอาไปไหมเนี่ยอันเนี้ย โอ๊ย หรือว่ามันสูงไปอ้วน
พอดีแล้ว มันต่ำเกินมันก็ขับยาก
ตุ๊ดตุ๊ด
<laughs>
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
บ้า
ไปสิ
ข้าม
ตุ๊ดตุ๊ด
ข้าม ไป แล้วเราก็จะเอาจักรยานคันนี้ไปขี่บ้านยายยาย ใช่ไหม เราจะปั่นจักรยานกันไป ไป
เจ้า
ไปดิ ไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮุสตา ฮุสตา มา ไม่ค่อยสบาย ว่าจะพาไปเล่นน้ำ แต่ว่าไม่สบาย ไปแล้วนะครับ บายบายก่อนเร็วมินตัน
บาย
บายบาย
บายที